ค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ หลายๆ คนค่ะ ก็คงกำลังจะมองหาของขวัญของที่ระลึกเพื่อที่จะมอบให้กับญาติผู้ใหญ่ หรือจะเป็นคนรักก็ตามแต่แล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะมีผู้คนออกมาจับจ่ายกันมากน้อยแค่ไหน และในมุมมองของผู้ประกอบการเองค่ะ เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ค่ะ จากสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในณขณะนี้ ส่งผลทำให้ภาวะเศรษฐกิจมีความผันผวน และทำให้ธุรกิจบางอย่างได้รับผลกระทบค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ก็ยังคงมีประชาชนค่ะออกมาจับจ่ายซื้อของกันเพื่ออุปโภคและบริโภค ซึ่งโดยส่วนหนึ่งนั้นต่างก็มองหาของขวัญไว้เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกแก่ญาติผู้ใหญ่
ก็ไม่ได้เจาะจงอะนะคะ ก็เป็นเทศกาลปีใหม่ก็เลยมาเดินเลือกดูของขวัญของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ ก็ถือว่าแต่งบ้านรับปีใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้บรรยากาศในการจับจ่ายก็ยังคงคึกคักไม่ต่างจากปีที่แล้วมากนัก แม้ว่าจะมีประชาชนบางส่วนที่ยังคงระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่บ้าง และยังคงให้ความสำคัญกับปัจจัยด้านราคาของสินค้า บวกกับภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองในเวลานี้ ขณะเดียวกันค่ะ ด้านผู้ประกอบการต่างก็ให้ความคิดเห็นว่ายอดขายในปีนี้ไม่ดีเหมือนปีที่ผ่านมามากนัก เนื่องจากประสบปัญหาในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
เนื่องจาก ส่วนมากจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ค่าแรงและค่าครองชีพเป็นหลักนะครับปีที่แล้วก็จะดีกว่านี้นะครับอันนี้ดูน่าจะตกประมาณ 20-30% นะครับ
ปีนี้คนมาเดินน้อยลงอะค่ะเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็ขายได้น้อยลงกว่าปีที่แล้วนะคะปีที่แล้ว กำไรดีกว่า ปีนี้มากเลยค่ะ
ก็ถ้าบอกตามตรงแน่นอนว่าเรื่องที่ว่าผลกระทบของทางธุรกิจทางทั้งภาคประเทศไทยและ ต่างประเทศนี่ก็เขากระทบกันมาหมดเราก็มีผลกระทบด้วยเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าถ้าเรื่องของการชุมนุมการเมืองนี้ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะฮะ
อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นประชาชนเองหรือผู้ประกอบการ ต่างก็คาดการณ์ว่าอยากเห็นเศรษฐกิจในปีหน้ามีทิศทางที่ดีขึ้น และเชื่อว่ารัฐบาลชุดใหม่จะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น